สวัสดีค่ะ มาพบกับ JK โน นะคะ ในคลิปนี้ JK โน เลือกที่จะแนะนำให้ท่านรับชมเป็นบ้านครึ่งปูนครึ่งไม้ค่ะ หลังนี้เลยนะคะมาพร้อมกับที่ดินขนาด หนึ่งร้อยสิบสอง ตารางวาค่ะ เป็นที่ดินโฉนดนะคะ อันนี้คือเนื้อที่ตามโฉนดเลยนะคะทุกท่าน พร้อมบ้านให้ไปอีกหนึ่งหลังค่ะ เป็นบ้านสองชั้น แต่บ้านต้องบอกกันก่อนว่าไปตามสภาพนะคะ อยู่ในแหล่งของชุมชนค่ะ ไม่เปี่ยวมีเพื่อนบ้าน เดินทางสะดวกนะคะ บ้านเหมาะสำหรับการอยู่อาศัยมากๆค่ะทุกท่าน ราคาถูกด้วยนะคะ แปลงนี้ทั้งบ้านและที่ดินนะคะ ราคา แปดแสนเก้าหมื่น บาท ฟรีค่าโอนให้พร้อมค่ะ พิกัดแปลงบ้านหนองไหว ตำบลแม่แฝก อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ สนใจกำลังมองหาซื้อบ้านและที่ดินอยู่ในจังหวัดเชียงใหม่ เข้าไปชมแปลงนี้กันได้นะคะ แปดแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้น ฟรีค่าโอนให้ด้วย ติดต่อนัดหมายล่วงหน้าตามเบอร์โทรติดต่อใต้คลิปนะคะ แอดไลน์ตามเบอร์โทรได้เลยค่ะทุกท่าน ทางด้านผู้ขายจะได้ไป standby รอ คอยเปิดบ้านให้ชมภายในบ้านกันด้วยนะคะ ในวันนี้ JK โน ก็ขอแนะนำกันไว้เพียงเท่านี้ ส่วนรายละเอียดเบื้องต้นทั้งหมด JK โน ใส่ไว้ให้ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ